วันนี้วันดีวันพุธขอให้พบเจอแต่สิ่งดีๆมีแต่ความสุขให้หมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยมีสุขภาพพลานามัยที่สมบูรณ์แข็งแรงให้ร่ำรวยมั่งคั่งมีแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรืองในชีวิตให้สมความปรารถนาในสิ่งที่ดีงามจงทุกประการเทินสิทธิกิจจังสิทธิกรรมมัง ขอให้กิจการงานสำเร็จสิทธิการิยะตถาคตโตขอให้การกระทำทุกอย่างจงสำเร็จสิทธิเตโชเชโยนิจังขอให้มีอำนาจที่ยั่งยืนสิทธิลาโพนิรันตรังขอให้มีโชคมีลาบตลอดการละนานสัพพสิทธิพระวันตุเต ขอความสำเร็จทั้งหลายทั้งพวงนี้จงมีแก่ทุกท่านเธิอน